นำเสนอโดย Man City Fan Thailand สิงห์ใส้แตก แมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่านเข้ารอบ สี่ เอฟ เอ คัพไปได้แบบไม่ยากเย็น หลังโชว์ฟอร์มเฉียบขาดไล่ยิงย้ำแค้นเชลซี สี่ประตูต่อศูนย์ในเกมบิ๊กแมตช์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ สาม แมนเชสเตอร์ซิตี้พบเชลซีที่สนามเอทิฮัดสเตเดียม ผู้ตัดสินในเกมนี้โรเบิร์ตโจนรายชื่อผู้เล่นที่ลงสนาม ฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้มาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูใช้สเตฟานโอเตกาในแผงแนวรับ สี่ คน อาเมลิกลาป็อก มานูเอล อาคันจี เซอร์กิโอ โกเมส และคลายวอลเกอร์ ในแผงมิดฟิลด์สามนาย โรดี้ โฟเดน บาร์นาโด ซิลวา ในแผงเกมรุก คูเรียน อวเลส โคพาเมอร์ และริยาชมาเรส ฝั่งทีมเยือนเชลซี มาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นเกปา อาริซาบาลากา แผงแบ็กโฟร์ เทรโว โซโลบา คาลิดู คูลิบาลี รูอิส ฮอล บาเซีย ฮัมฟี ในแผงมิดฟิลด์ จอร์จินโย เมสัน เมาส์ มาเตโอ โควาซิช สามแนวรุก คลายฮาแวต คอนเนอร์ กาลาเกอร์ ฮาคิมซีเยก คู่นี้เพิ่งจะเจอกันมาในลีกเป็นแมนซิตี้ที่บุกไปเฉือนชนะมา หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูโทนของลิยาชมาเรส เจอกันวันนี้ทั้งคู่โรเตชันนักเตะกันเพียบ ทีมเรือใบสีฟ้าเปลี่ยนทีมถึง เจ็ด ตำแหน่ง ซึ่งผู้เล่นอย่างเควินเดอบอย เออร์ลิงฮาแลนด์ อีคลายกุโดกัน และเจ้าเกนเซโล ได้พัก ส่วนแจ็คกิริตไม่มีชื่อในทีมเพราะป่วย ส่วนทีมสิงห์โรเตชันนักเตะถึง หก ตำแหน่ง เซซ่า อัสปลิกูตา มาร์คูคูริยา ทิอาโก ซิลวา เดนิส สกาเลีย ราฮิม สเตอร์ลิง คริสเตียน พูลิซิก ไม่ได้ลงเล่น เปิดโอกาสให้เทรโว ซโลบา รูอิช ฮอล จอร์จินโย คอนเน่ กาลาเกอร์ และเมสัน เมาส์ นอกจากนี้ บาเซีย ฮัมฟรีย์ กองหลังดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี ยังได้รับโอกาสลงเล่นตั้งแต่นาทีแรก ในช่วง สิบ นาทีแรก ทั้งคู่ยังระวังตัวกันอยู่ ช่วงแรกของเกม โอกาสของทั้งคู่ยังไม่มีให้เห็นมากเท่าไหร่ เกมส่วนใหญ่ยังเป็นการชิงไหวชิงพริบกันอยู่ นาทีที่ สิบเก้า พาเมอร์หลุดเข้าไปซัดข้างตะข่าย แมนซิตี้เริ่มทำได้ดีกว่า จังหวะนี้วางบอลยาวให้ พาเมอร์หลุดเข้าไปทางกรอบด้านซ้าย ยิงมุมแคบเข้าข้างตะข่ายยังน่าเสียดาย ซึ่งน่าจะเป็นลูกที่ขึ้นนำได้จริงๆ นาทีที่ ยี่สิบสาม ฟรีคิกของมาเลสแมนซิตี้เมื่อได้ประตูออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากฟรีคิกสุดสวยของลุยาชมาเรสซัดระยะ ยี่สิบห้า หลา บอลพุ่งข้ามกำแพง เสียบสามเหลี่ยม หมดสิทธิ์ป้องกัน และต่อมาในนาทีที่ ยี่สิบเก้า เรือใบสีฟ้าได้จุดโทษ วี เอ อาร์ ส่งสัญญาณให้ผู้ตัดสินหยุดเกมเช็คกล้องย้อนหลัง หาแวดยื่นแขนออกมาชกบอลจังหวะเตะมุมของเรือใบสีฟ้า ผู้ตัดสินไม่รอช้าให้รางวัลกับซิตี้ทันที และก็เป็นคูเรียนอเวเลสรับหน้าที่สังหารทางด้านซ้ายเกปาพุ่งถูกทางแต่ไม่สามารถปัดบอลออกจากกรอบได้ส่งให้เรือใบสีฟ้าขึ้นนำเป็น สองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ สามสิบ นาทีที่ สามสิบแปด การประสานงานที่ยอดเยี่ยมเชลซียับเยินมาโดน สามประตูต่อศูนย์จากการประสานงานอันยอดเยี่ยมของมาเรสไหลบอลไปที่ว่างให้กับคลายวอลเกอร์ที่วิ่งสอดขึ้นมาตบบอลเข้าในให้กับฟิลโฟเดนยิงจังหวะแรกไม่เหลือซากหมดเวลาครึ่งแรกแมนซิตี้ทิ้งห่างเชลซี สามประตูต่อศูนย์ ในนาทีที่ สี่สิบหก เชลซีส่งโฟฟาน่าลงเล่นเป็นนัดแรก เชลซีต้องแก้เกมเปลี่ยนเอาซาคาเลียกับเด็กใหม่ดาโตโฟฟาน่าที่ได้ลงเล่นเป็นนัดแรกแทนฮาแวร์ตและโควาซิช ในนาทีที่ ห้าสิบห้า โอกาสยิงครั้งแรกของเชลซีจากเมสันเมาส์วิ่งฉีกมารับบอลก่อนพลิกตัวยิงทันทีแต่บอลฉลับโกเมสไปออกเสาไกลในนาทีที่ ห้าสิบแปด แมนซิตี้เปลี่ยนตัวโรดี้ออกให้ไปพักและส่งฟิลิปลงสนามมาแทนขณะที่คันเซโลเล่นแทนโกเมสเข้าสู่ช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายสถานการณ์ของเชลซีไม่ดีขึ้นเลยเป็นทีมเรือใบที่ครองบอลทายบอลไปมาเผาเวลาไปเรื่อยๆนาทีที่ เจ็ดสิบสอง มาเรสเกือบบวกได้อีกลูกจากจังหวะลากตัดเข้าในก่อนซัดหลุดเสาไกลออกไปนิดเดียว เข้าสู่ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายก็ยังเป็นแมนซิตี้ที่คุมทุกอย่างไว้ได้ทั้งหมด และในนาทีที่ แปดสิบห้า เรือใบสีฟ้าก็ได้ประตูตอกฝาโลงให้กับเชลซีนอกจากจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วเชลซียังมาเสียจุดโทษเพิ่มอีกหนึ่งลูกและเป็นริยาชมาเรสที่สังหารยังคมกริบทำให้เรือใบเป็น สี่ประตูต่อศูนย์ หมดเวลาการแข่งขันเชลซีเรียกว่าแพ้ยังหมดท่าให้กับเรือใบสีฟ้าถล่มไปอย่างยับเยิน สี่ประตูต่อศูนย์ตกรอบ เอฟ เอ คัพไปตามระเบียบ สำหรับแฟนๆท่านไหนที่ได้รับชมคงจะมีความสุขกับผลสกอร์ในวันนี้นะครับสำหรับใครที่คาดการไว้ว่าเราจะทำได้ สี่ประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าคุณสุดยอดมากๆครับ และนี่ก็ถือเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของทัพเรือใบสีฟ้าในค่ำคืนที่ผ่านมายังไงก็ฝากแฟนๆติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทัพเรือใบสีฟ้าของเราต่อไปนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน